ขณะนี้นะคะท่านนายกก็กำลังจะเริ่ม การฉีดนะคะโดยเริ่มจากการวัดความดันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูผลความดันท่านนายกรัฐมนตรีกันนะคะ ท่านนายกรัฐมนตรีได้รับวัคซีน Astrazeneca เข็มแรกไปเมื่อวันที่ สิบหก มีนาคมที่ผ่านมานะคะ คราวนี้ท่านก็มารับเข็มที่สองตามกำหนดโดยใช้วัคซีน Astrazeneca เหมือนกับที่เคยใช้ในเข็มแรกนะคะกับวัคซีนที่ทางรัฐบาลนำมาเสนอใช้ได้
สูงไหมเนี่ย
ผล
ตีก็
ของความดันปกติดีนะคะ
ตีไหมแก่ นะ
ข้างบนสูง
พยาบาลมานะใกล้ๆเป็นกำลังใจหน่อยไหม เออ จ้ะ ฮะ
เรามาดูกันนะคะว่า ใครจะสุขท่านจะเป็นผู้ฉีดวัคซีนเข็มที่สอง
ไว้ใจ
ให้กับท่านนายกรัฐมนตรีด้วยตัวเองเลยนะคะ
จ้า
พยาบาลก็ได้รายงานถึง ชื่อเอ่อวัคซีนว่าเป็นวัคซีน Astrazeneca โคสเฟก ช็อตนี้ นะคะ นะคะ ช็อตประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญอีกช็อตหนึ่งนะคะสำหรับการฉีดวัคซีนเข็มที่สองของนายกรัฐมนตรี โดยมีท่านรัฐมนตรีรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
อ่า
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยผู้บริหารกระทรวงอันนี้เป็นวัคซีนพาสปอร์ตนะคะสำหรับผู้ที่จะเดินทางไปต่างประเทศเราก็ใช้แนบกับหนังสือเดินทางที่เรามีเพื่อให้ประกันได้ว่าเราปราศจากเชื้อโควิดแล้วได้รับการวัคซีนครบแล้วค่ะสามารถเดินทางไปได้ทุกประเทศนะคะ
ดูข้างในเลย
ค่ะ
แต่ตอนนี้ถึงจะ ไปได้หรือได้ไปเนี่ยกลับมาก็ต้อง กักควบคุมตัวกักตัว เพราะมาตรการยังคงสิบสี่วันเต็มที่อยู่
ภาษา
ภาษา เนี่ยเหรอ
สังกฤษนะ
ครับ เหมือนมีพาสปอร์ต อืม
ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณนะ
ค่ะ
ก็เหมือนพาสปอร์ตอีกฉบับอะตอนเนี้ย ตอนนี้ไม่ทราบว่า ดับเบิลยู เอช โอ เขากำหนด แนวทางมายัง
กำลังทำ กำลังทำความตกลงกันครับ ถ้าเกิดกำหนดปุ๊บเราก็จะบอกว่าของประเทศไทยเป็นรูปแบบนี้ให้ทั่วโลกได้ทราบครับผม
I got my shot คนที่รับการฉีดวัคซีนแล้วก็จะได้รับพาสปอร์ตวัคซีนพาสปอร์ตแล้วก็หน้ากากแบบนี้นะ
ค่ะ
เป็นสัญลักษณ์ว่าฉีดแล้วครบแล้ว I got my shot ฉีดช่วยชาติ
ฉีดช่วยชาตินะคะ
ฉีดช่วยชาติช่วยกันทำเพื่อชาติ เพื่อประชาชนของเราทุกคนนะจ๊ะ
ค่ะ
รักกันมากๆ สามัคคีกันมากๆ ทุกอย่าง จะต้องผ่านพ้นไปได้ เราจะต้องชนะไปด้วยกัน ขอบคุณมาก โอเคนะ